ทุกคน ถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ได้ประโยชน์เยอะ มันก็เล่นอย่างนี้นะ เล่นต่อนะ จัดไปอย่าให้เสียครับพี่น้อง ต่อเลย ทีนี้ มีตำนาน ข้าอยู่ที่ไหนข้าจำอะไรไม่ได้ข้าสลบไปเหรอข้าน่าจะมองรอบๆมองทำไมรอบๆ ภารกิจ ขี้เกียจอ่านอ่ะ ตัดไปเลยเลย น่าเบื่อ ทุกคนก็จะเห็นผมบ่นยาวๆเนี่ย ต่อไป ไม่ใช่ในวันนี้แต่เดี๋ยวต่อ ต้องจุดตัวอะไรนะ หนอนไส้ น่าเบื่อ เก็บของเลยเหรอ ตอนต้นเกมค่อยมีอะไร พลังศักดิ์สิทธิ์ น่าเบื่อ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย พูดปั๊บมาปั๊บ โหได้หมดเลยชิบ นอนเถอะ เอาความสมอง นอน ยาวๆ โอเค อย่างวะ ไปทำไม เอองงเว้ย กี่โมงแล้วเนี่ย5 ทุ่มแล้ว ง่วงสุดๆเลย ไม่ไหวแล้ว ง่วง รีบอัดคลิปแล้วก็รีบไปตัดต่อแล้วก็รีบไปนอน นี่คืออะไร What the เออ อืม ไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ เออ ง่วงเว้ย ขอกดปืนดีกว่า นี่กุญแจ เอามาจากไหนวะ อืมฮึ สภาพ อืมฮึ เจอกันได้แบบ น้ำมัน นี่ ชอดีกว่า กินอาหารไม่ควรอะไรไป ตีเลยตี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 เอง ดื่มน้ำรอเลย นี่คือสบู่ฟู กลับไปทางเดิมต่อ บทที่ก็คืออะไรความคิดขาย ไอ้ ยากอย่างนี้ ข้ารำคาญ เบื่อ ไปเรื่อยๆ น่าเบื่อ น่าเบื่อ ทำจิตแบบแค่น่าเบื่อเท่านั้น หายไปซะเจ้าคนชั่วช้า กูไปทำอะไรให้มึงโกรธนั่นวะ นี่ไม่กูนั่งลงนี่ รู้สึกตอนเราคาถา ก็ขอบคุณครับ ก็โชคดีอยู่ในหนังสือ ตัวละ เงาเลวร้าย ให้ต่ออีกนะ ขอโทษนะครับ คลิปที่ผมตัดมา มันมีวิดีโอที่วันที่ 3 วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ก็คือไฟล์มันสามารถดูได้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เราจะทำเป็นวันที่ 7 8 9 แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ 11 12 ไปนี่ ขอไปนะครับว่าอีก 3 วันที่ผมลงไปมันลงไม่ได้ ก็ขออภัยด้วยครับ ก็ขอให้รับชมคลิปนี้ให้สนุกนะครับ